สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป้าเกมเก่านะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา เดินขึ้นสกายวอล์กกันนะครับ <coughs>
จนเนาะ
จะเดินถึงไหมวันนี้ <laughs> มีทางเข้าด้วย
ไปกูมานะกูโดดขึ้นไปว่ามีขาสั่นแน่นอนเลย
ทำไมวะ
ทั้งเหนื่อยทั้งเสียว
เราไปดู เฮ้ย นี่นั่น
มันไม่ด้วย
เฮ้ย
อะไรมันไม่ไปไหนหรอ มันอยู่แต่นี่หรอ
เฮ้ยโอ้ย
ป่าป่า
นอน เฮ้ย อะไรวะน่ะ มันคืออะไรวะ
ฮะ
มันคืออะไรวะเนี่ย
ไหน
ดำๆเนี่ย
จักวะหมัดปะเฮ้ยถาก
หมัดเหรอ ทากเหรอ อ๋อ
ยากคืออะไร
ทาก มัน เฮ้ยแล้วน้อนตัวอย่างยาวเลย
เฮ้ยตัวมันยาวอยู่แล้ว
เหรอ
เออ
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเอา
ตื่น เอ้าเฮ้ย
เอา
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่น
หงายท้องเฉยเลย
น้อนกลัว น้อนกลัว น้อนกลัวไปต่อ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูน้องใหม่ มา เส้นทางวันนี้ของเราอีกยาวไกลนะ วันนี้ผมก็ถอดเสื้อละ ตั้งแต่ คลิปที่แล้วก็ นะ ใส่เสื้อกันหนาวเข้าไป ร้อนชิบหาย ต้ามึงไม่ร้อนเหรอ ไม่ถอดเหรอ
ถอดอยู่ โอเคทิ้งตรงไหนได้บ้างวะ
เดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้งข้างล่าง
กลัวโยนไปแล้วก็ <laughs> กลัวจะโดนหัวเขาหน้า
มีคนมาทิ้งขยะ ไม่ดีนะ
มีคนทิ้งขยะบอกเพื่อน
เรา เดี๋ยวมึงใจเย็นมึงจะทิ้ง <laughs> เป็น
ถึง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้อะไรวะ
อะไรอ่ะมารดาประชาชนร่วมใจ อะไรไม่รู้
อ๋ออันนี้ พวกเขาเอาเงินบริจาคมา พัฒนาที่นี่ไง
อ๋อ โอเค งั้น เดี๋ยวไปดูแบบ timelapse กันดีกว่า ดูจากสภาพแล้ววันนี้น่าจะไม่ถึง ไป timelapse
โอ๊ย
ไปถ้าเผื่อขึ้นไปข้างบนนะ
ฮะ
อย่าเพิ่งขึ้นสกายบอกนะ
เข้ามา
เดี๋ยวขาสั่น <coughs> ถ้าเหนื่อยแล้วยิ่งขึ้นยิ่ง
ขอแบบ
ถ่ายรูปให้หน่อย
กว่าสูงๆไปถ่ายดิ
ไม่ให้ไป <laughs> อย่าลุกคุก
ถ่ายรูปไงวะ หนึ่ง หนึ่ง หัวใจกูเต้นแรงมากตอนเนี้ย หนึ่ง สอง สาม
ใช่เพราะเรื่องเนื้อคู่ใช่ไหม เหนื่อย
เหนื่อย หนึ่ง สอง สาม
พอ โอ้ หายใจบ่พ้น
โอ้ มันมีโค้ด้วย กูจะทำ warp ซะหน่อยแม่งไม่ได้ทำ warp สักทีไปต่อจากนี้น่าจะทำ warp ได้แล้วแหละ
โอ้เมื่อไหร่จะถึงวะ
ดูเสื้อกูทำเป็นทำมาไป
เดี๋ยวอะไร
เอาให้ซูมเข้าไปเห็นเสื้อกู
เดี๋ยว ซูมเข้าไป อ๋อซูมเข้าไปใช่ไหม อ่ะ โป๊ะ
เราพักก่อนได้ไหม
เดียว
เฮ้ย พักให้คุณผู้หญิงหน่อยผู้หญิงจะเป็นลม
พักกันได้ไหม ห้าวหลายห้าวเดินขึ้น
เอ้าไม่พักขึ้นข้างบนน่ะข้างบนมีที่นั่งดิ
เขานี่
ข้างบนมีที่นั่ง
เออ
กูสม
นู่นมันไม่สุดอีกนู่น
เป็นลูกจ้ะ กูบ่สงสารจริงหรอ
ไปขึ้นไปก่อนเลย
โอ้
เจ้าของเดินไปเลยเขาเดินได้อยู่
โอ้
มาให้บอกว่าให้มึงไปขี่วิบากกับกูบ่อยๆมันถึงจะ กล้ามเนื้อมันถึงจะคลาย
โอ้พรุ่งนี้ปวดแน่เลย
กำลังอยากใคร
ตอนนี้ของกูคลายจนไม่อยากจะคลายละ
ใครจะหุบอีกรอบแล้ว
แต่กำลังแขนไม่เป็นไรแต่กำลังขานี่สิ
เฮ้ยกำลังขายังได้อยู่ตอนเนี้ย แค่มันเหนื่อยขึ้นนิดนึง
เวลาขี่วิบากนะเพื่อนนะเวลาขี่โดนนั้นปุ๊บ
ไม่รู้
อยู่เนี่ย
นึกเลย
เวลาเหนื่อยจริงๆนะ ทีนี้สักรอบเปล่าวิบากเนี่ย
โอ้มึงยาวอีกเหรอ เหนื่อยขนาดนี้
จับด้วยด้วยเผื่อเขากูกิ้งลงข้างทาง
นี่ อันนี้คือเบื้องหลังของการถ่ายรูปนะครับ
รูปคู่
ถ่ายรูปของแต่ละคน
อันนี้ของเราอะไร
ของเรา
คู่หูมหาปลัย
คู่เวรคู่กรรม
ไม่มีคู่ไหนสุดกว่าเราแล้วเพื่อนเลย
ไม่มีละ
ขนาดเล่นเกมยังด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์คุยอยู่เลย
ใจเย็น ต้องไปเซ็นเซอร์อีกใช่ไหมเนี่ยตืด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 อยู่เงี้ย โอ้เราต้องเดินขึ้นไปบนนู้นนะครับ
เฮ้ยอยากขึ้นเร็วกว่านี้อีกไหม ขี่ขึ้นตรงไปเลยจุ๊บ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 ไปเลย
โอ้มึงขึ้นไปเองนะ
กระต่ายนะเว้ยเฮียขึ้นได้ เอาแขน
ไปพร้อมยัง ไป มาจริงๆว่าไงวะ
ว่ากูไม่น่าเล่นขี่เลยไอ้เหี้ยหอบ
<laughs> ใจเย็น
เลยกู สงสัยต้องไปถอนแล้วล่ะ
ถอนเฉย ไปถอนว่ะจังหวะนี้ โอ้
จะพักอีกแล้วเหรอ
แม่ถ่ายรูปให้แน่
ให้ดูไป <laughs> หนึ่ง สองสาม
โอ้ใครรักชื่อไว้ตรงนี้เปล่าเพื่อน
ฮะ หนึ่งสองสาม อ่ะ มันเห็นแต่ป่า
ไปเอามีดไปตัดดิ
เออนั่นก็เหรอ ให้กูขึ้นไปถ่าย
แล้วไปถ่ายข้างบนนั้น
เนี่ยใครมาสักใครมาเป็นชื่ออะไรไว้
ชื่ออันนี้อะไรวะ
M and F M love F T B อย่าทำอย่างนี้เลยนะ เป็นไปได้อย่าทำอย่างนี้เลยมันทำร้ายสุขภาพ สภาพต้นไม้
ทำไมธรรมชาติ
ทำร้ายธรรมชาตินะ
เราไปก่อน
เฮ้ยจะถึงแล้วรอยพระพุทธบาท
ไปทางไหนดี ซ้ายหรือขวา มึงจะไปตรงไหนก่อน
ไปไหน
สกายวอล์กหรือว่าไป
ไปสกายวอล์กก็ได้ไปส
ไปบนสุด
ไปสกายวอล์ก ไปพร้อมลุย ไปไปไป ไป ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยคำว่าเหนื่อย ไอ้เหี้ยสำลักน้ำลาย โอ้ย สำลักน้ำลาย โอ้ สำลักน้ำลายครับ
ไปก่อนนะเพื่อนเลย
ไม่เหนื่อยนะแต่สำลักน้ำลาย เหมือนเมื่อกี้มันเป็น challenge เลย วิ่งขึ้น บนสกายวอล์ก สถานการณ์ตอนนี้ เริ่มเหงื่อตก ไป
พร้อมไหมเปล่าเพื่อน
ไม่เอา
เอาแป้งถูถูถู เอาข้างหน้าก็ไม่ทำหรอวะ
ฮะ
ข้างหน้า
ไหนวะ
อ๋อ สองคนมีนั้นทำอะไรอยู่
ไอ้สองคนนั้นมันหายไปเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปถึงก่อนเป็นคนแรก นะครับ
แบกนี่มัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่คืออะไรนี่กว้างว่ะ
โอ้
ไต่ลงไปไหม
อุ้ย ไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่เอา
ข้างล่างกว้างอยู่นะ
เฮ้ยแต่ข้างล่าง มันลมโคตรเย็นอ่ะเอาจริงๆแล้วเนี่ยลมโคตรเย็นนะทุกคน
เนี่ยมีน้ำหยดลงมาด้วยนะ
ข้างล่างเย็นมากตอนเนี้ยคือ
ลงไปไหม
ภายในบริเวณช่องอ่ะคือ มันเย็นมาก คือรู้แค่นี้แหละ เพื่อธรรมชาติเพื่อคลิปคุณทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ไป
เร็วดิ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ตอนนี้ขาปวดเลยเหี้ย
เฮ้ยยังอยู่อ่ะยังอยู่อ่ะ ยังอยู่อ่ะยังขึ้นได้เรื่อยๆ
พักไหมพักรอตรงนั้นไหม
เดี๋ยวไปรอ
รอตรงไหน
นั่งพักตรงนี้ก่อนก็ได้
เหนื่อยแล้วบ่
นั่งพักรอมันเนี่ย
มันอยู่นี่แล้วเนี่ย
โอเคนั่งรอ นั่งพักไปก่อนแล้วกัน
เริ่มขึ้นที่สูงเริ่มหูเริ่มอันนี้แล้วว่ะ เริ่มหนักจากหูแล้วว่ะ
หูเริ่มอื้อ
ไอ้เหี้ย
หูเริ่มอื้อ
ไม่ใช่เนาะแกล้งกินยาตกเนาะ
โอ้ยใจเย็น สองคนนั้นเขาสวีทกันอยู่นะ รอ
ของเราล่ะ เหี้ยอะไรกันเนี่ย
สวัสด
กำลังหน่อยไหม
รอมันขึ้นมา จังหวะนี้ รอเขาขึ้นมา กำลังขึ้นมาครับ กำลังขึ้นมาครับขึ้นมาด้วยความแน่วแน่
ดูจากเสียงหอบก็รู้แล้ว
ขึ้นมาด้วยความแน่วแน่ อย่างตั้งใจ อย่างตั้งใจ
เหนื่อย
อ่ะไป
ถอดรองเท้าใส่กล่อง
โอ้โหไอ้เหี้ยตูดมึงอย่างเปื้อน
โอ้โหเหี้ย ล้มไปเลยเหี้ย
<laughs>
200 โลมาถึงแล้ว เฮ้ยไปปีหน้าไปอีกนะเว้ยเพื่อน ชวนกันมาเยอะ
เออ เดินกันขึ้นกันละงม ขึ้นทางไหนต่อวะ
ขึ้นทางนี้
ขาเริ่มก้าวไปขึ้นแล้ว <laughs> ตอนเนี้ย
โอ้โหเหี้ยทำไมบันไดเริ่มสูงขึ้นวะ
คือเข้าใจการทำ ของเขาอยู่นะตรงที่ว่าเอ้ยจะถึงแล้ว
อีก209
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว อะไรอ่ะ เนื่องจากสถานที่นี้ สถานที่แห่งนี้มีข้อจำกัดทางหลายประการดังนั้นเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับทุกคนโปรดกรุณาปฏิบัติตามไป
ขึ้นไม่เกิน5 คนก็4 คนก็โอเค
เรา4 คน ไปขึ้นได้ ขึ้นไม่เกิน5 คนนะ ไป จะถึงแล้ว
โอ้
จะถึงแล้ว
ทำไมขึ้นสูงเริ่มสั่นแล้ว
จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว โอ้ โอ้ ก็จะถึงแล้ว ร้อนคอ
ไม่ใช่พื้นกระจกนี่หว่า
ฮะ
มันไม่ใช่พื้นกระจกนี่หว่า พื้นเหล็ก
ก็พื้นเล็ก ไปดูกระจก
เดี๋ยว
ฮะ
พักทางรองเท้าก่อน ต่อคนนั้นไง
ฮะ โอเค กูอยากได้น้ำแล้ว
เฮ้ยเพื่อน เขาพูดสวยว่ะเพื่อน
ไง มึงขึ้นไปก่อนเลย กูไม่ไหวแล้วเอากล้องกูไปด้วย เอากล้องกูไปด้วย
บอกให้มึงขับวิบากกับกู
เอากล้องกูไปด้วย ไปถ่าย
เย้ถึงแล้ว
โอ้ โห โอ้ โห
โอ้โห หูกูดับรอเพื่อน
ขึ้นไปจุดสูงสุดเลยจังหวะนี้ โอ้โหถึงแล้ว โอ้โห โอ้ โห โอ้ โอ้
ไปทางนู้นก่อนเฮีย
โอ้ โอ้ มีโรงเรียนข้างหน้า มี ผาตรงนู้น โอ้โห
สวยเว้ย
โอ้
แต่ละครั้งนี้
แต่ละครั้งเหรอละครั้งไหนอ่ะ
ไหนก็ได้
เอาทุกละครั้งเลย อ้าว
อันใหญ่อันใหญ่ ใหญ่อีก
โอ้โห
ต่อไป ขอต่อ
สักคน โอ้ คุ้มค่ากับการมาชิบหาย เรามาถึงแล้วนะครับผมสกายวอล์คเขาสิงโตวัดเขาสิงโตนะครับผม โอ้โห
เราคู่แทนยังไม่ขึ้นมาเลย
สุดยอดว่ะ
เออ
เป็นอะไรที่สุดยอดไปเลย
เดี๋ยว
ก็ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ นับว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ น่าจะมา ควรมานะครับ เสียกูให้ไปได้ ก็คือควรมานะครับ แต่ ตอนขึ้นมาก็เหนื่อยอยู่ เหนื่อยอยู่ วิวดีนะครับ เหมาะเลยนะครับ แนะนำ สำหรับใครที่อยากจะมานะครับ ขอตัวไปถ่ายรูปก่อน ไม่ไหวแล้ว ต้องผมมาเรียกเลยกูเนี่ย โอเค มาตะโกนพร้อมกันนะ
1 2 3 เงี้ยเลย
เงียนโว้ ย โคตรเหี้ยเลย